นิยายเสียงเรื่อง เหนือนภา บทที่ สี่สิบสาม ถูกจับตา การเปิด การมองเห็นล่วงหน้า ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งในสามวินาที และใช้พลังงานเท่ากับการชกหมัดเต็มแรงหนึ่งครั้ง แม้แต่เอียนที่มีพลังกายดีขึ้นแล้ว ก็ยังไม่สามารถเปิดปิดติดต่อกันได้เกิน ยี่สิบ ครั้ง ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีพลังขนาดนั้น แต่จิตใจรับแรงกดดันจากการเปิดการมองเห็นล่วงหน้าไม่ไหว เหมือนคนทั่วไปพวกเขาไม่มีพลังชก ยี่สิบ หมัดติดต่อกันหรือ พวกเขาแค่ไม่รู้วิธีออกแรงผิดข้อศอกและแขนเลยเมื่อยล้าหลังชกหลายครั้ง เอียนคิดว่าตัวเองสามารถฝึกฝนมากๆ ค่อยๆเพิ่มความเร็วในการเปิดการมองเห็นล่วงหน้าและความทนทาน รู้วิธีเปิดที่เป็นวิทยาศาสตร์และสมเหตุสมผลมากขึ้น และการรักษาการมองเห็นล่วงหน้าให้คงอยู่ก็ต้องใช้พลังงานเช่นกัน การใช้พลังงานนี้ไม่มาก ถ้ากินอิ่มแล้วเอียนสามารถเปิดต่อเนื่องได้นานกว่าหนึ่งนาทีจึงจะรู้สึกเหนื่อย เทียบเท่ากับการวิ่งเร็วๆพักสักครู่ก็ฟื้นได้ นอกจากนี้เอียนยังพบว่าขอบเขตของการมองเห็นล่วงหน้าจะขยายขึ้นเรื่อยๆตามการเปิดใช้ โลกที่กลายเป็นหมอกในการมองเห็นล่วงหน้า เป็นวงกลมรัศมีประมาณหนึ่งร้อยเมตร โดยมีเอียนเป็นจุดศูนย์กลาง เฉพาะในขอบเขตนี้เท่านั้นเขาจึงจะรับรู้ อันตราย และ โอกาส ได้ทันที แต่เพราะเอียนก็ยังเป็นมนุษย์มุมมองเป็นรูปกรวยดังนั้นนอกกรวยสายตาผู้เชี่ยวชาญอย่างฮีเลียสก็สามารถใช้จุดบอดทางสายตา หลบการตรวจจับของการมองเห็นล่วงหน้าได้ในยามที่เอียนไม่ทันระวัง เมื่อเปิดการมองเห็นล่วงหน้าต่อเนื่อง รัศมีของวงกลมนี้จะขยายขึ้นด้วยความเร็วมากกว่าหนึ่งเมตรต่อวินาที และการใช้พลังงานก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วตามการขยายตัว เมื่อเอียนรักษาการมองเห็นล่วงหน้าไว้หนึ่งนาที วงแห่งการทำนายมีรัศมีถึงหนึ่งร้อยสิบเมตร เขาก็ไม่สามารถทนการใช้พลังงานอย่างมหาศาลนั้นได้แล้ว เอียนเดาว่าถ้าตัวเองควบคุมขอบเขตของวงแห่งการทำนายให้อยู่ในระดับหนึ่ง ไม่ให้มันขยายตามใจชอบได้เขาก็จะสามารถรักษาการมองเห็นล่วงหน้าไว้ได้นานขึ้น หรือแม้กระทั่งในอนาคตอาจจะรักษาวงแห่งการทำนายไว้ได้ตลอดเวลา เมื่อถึงตอนนั้นไม่ว่าใครจะพยายามจู่โจมเขาก็ยากเย็นนัก แม้ตอนนี้จะทำไม่ได้แต่เอียนเชื่อว่าการมองเห็นล่วงหน้าสามารถควบคุมได้ แค่ต้องฝึกฝนเป็นเวลานาน เรื่องนี้ถูกจดไว้ในสมุดบันทึก งานเตรียมการระยะแรก ในหัวของเขาเป็นรายการฝึกฝนประจำวันตั้งแต่วันนี้ มีเรื่องที่ต้องฝึกไม่น้อยเลย ฝึกฝนจนถึงเที่ยงรู้สึกเหนื่อยแล้วเอียนก็ต้มน้ำร้อนหม้อหนึ่งเตรียมจะต้มข้าวบาเล่ ขณะจุดไฟเขาสรุป ลิขิตเวทกับร่างกายเกื้อหนุนกัน ต้องไม่ละเลยทั้งสองอย่าง ตามปริมาณการฝึกนี้ ข้าต้องกินอาหารสองเท่าของคนปกติ จึงจะรับประกันได้ว่าจะเติบโตไม่ใช่ทำลายร่างกาย จากที่ฮีเลียสบอกและจากการสังเกตของตัวเองเอียนพบว่าขีดจำกัดร่างกายของชาวเทรานั้นเหลือเชื่อมาก แม้แต่คนธรรมดาที่ไม่ได้ก้าวสู่เส้นทางการยกระดับ ถ้าฝึกฝนอย่างต่อเนื่องขัดเกลาร่างกายถึงขีดสุดก็สามารถปล้ำกับวัวตัวผู้โตเต็มวัยด้วยมือเปล่า หรือแม้แต่เอาชนะมันได้ วัวตัวนี้ไม่ใช่วัวบนโลกวัวตัวผู้ของเทราเป็นสัตว์ร่างมหึมาที่มีน้ำหนักเฉลี่ยมากกว่าสองตันมีแผ่นกระดูกอ่อนปกคลุมร่างกายเป็นรถถังชีวภาพตัวจริง วัวเนื้อยังพอว่าวัวขี่ยิ่งแข็งแรงกว่าพวกเดียวกันสามเท่าเวลาคลั่งพังบ้านชั้นเดียวได้ง่ายๆแม้แต่อัศวินก็ถือว่าการฝึกวัวขี่ได้หนึ่งตัวเป็นเกียรติยศผู้ขี่วัวยังเป็นฉายาของนักรบผู้มีพลังที่มีชื่อเสียง แต่เมื่อเทียบกับการเป็นคนที่สามารถปล้ำกับวัวได้อัศวินเอียนกลับสนใจว่าวัวบนทวีปเทรามีโครงสร้างร่างกายอย่างไรทำไมถึงโตได้ขนาดนี้มากกว่า แต่น่าเสียดายเหมือนกับโลกวัวบนทวีปเทราก็เป็นกำลังหลักในการทำไร่ไถนาและเป็นแหล่งวัตถุดิบยุทธศาสตร์หลากหลาย วัวหนึ่งตัวไถนาได้มากกว่าชาวนาทั่วไปร้อยเท่าเอ็นวัวใช้ทำธนูใหญ่หนังและแผ่นกระดูกก็เป็นวัตถุดิบธรรมชาติสำหรับทำกรอบ ไม่ต้องพูดถึงราคาวัวตัวผู้โตเต็มวัยที่พัฒนาดีราคาน่ากลัวถึงสองร้อยห้าสิบทาเลอร์ที่ถ้าแฮร์ริสันยังแพงกว่านี้เท่ากับชาวนาไม่กินไม่ใช้ทำงานหลายสิบปี ดังนั้นแผนผ่าวัวตัวผู้จึงถูกเอียนเก็บไว้อย่างน่าเสียดาย หืมแม้จะคิดเรื่อยเปื่อยขณะต้มข้าวเอียนก็ไม่ลืมที่จะเปิดการมองเห็นล่วงหน้าเป็นระยะระยะเป็นการฝึกฝนด้านลิขิตเวท ถ้ามีคนอยู่ในบ้านก็จะเห็นดวงตาของเด็กชายผมขาวสว่างวาบด้วยแสงสีฟ้าอมเขียวใสเป็นระยะระยะแล้วก็จางหายไปอย่างรวดเร็ววูบไหวเหมือนหิ่งห้อย แต่ในการกวาดตามองโดยบังเอิญครั้งหนึ่งเอียนกลับพบว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เงยหน้าขึ้นเขามองออกไปนอกหน้าต่างดูเหมือนจะมีปรากฏการณ์น่าสงสัย นั่นคือเอียนที่นั่งยองๆอยู่หน้าเตาไฟลุกขึ้นยืนสีหน้าจริงจังแสงในดวงตาลุกวาวจับจ้องเป้าหมายที่น่าสงสัยหลังกำแพงนอกกระท่อมมีคนจับตาดูข้าอยู่ ในการมองเห็นล่วงหน้าหมอกสีขาวจางๆรูปร่างคนกำลังเดินอยู่บนถนน เรื่องนี้ไม่แปลกต่างจากที่ที่เอียนอยู่เดิมบ้านใหม่ที่ผู้เฒ่าภูเดเลือกให้เอียนและฮีเลียดอยู่ในย่านริมทะเลกลางวันมีผู้คนพลุกพล่านกว่ามาก แต่หมอกนี้เดินไปเดินมาบนถนน สามสี่ รอบแล้วรวมเวลาเกินสิบนาทีไม่ว่าจะคิดอย่างไรก็น่าสงสัยมาก ใครกันทำไมคงไม่ใช่ชนพื้นเมืองหรอกนะจะบ้าระห่ำขนาดนั้นได้ไงเด็กชายครุ่นคิด สองสาม วินาทีแล้วก็เข้าไปใกล้หน้าต่างแอบมองออกไปนอกช่องอย่างใจเย็น เห็นชายคนหนึ่งกำลังเดินผ่านถนนเขาเดินข้ามถนนเลี้ยวเข้าซอยอีกฝั่งสิบกว่าวินาทีต่อมาก็เดินออกมาผ่านหน้าประตูอีกครั้งแซงทำเป็นเดินผ่านธรรมดาแต่แอบมองประตูหน้าต่างบ้าน เอียนจ้องมองกลับพบว่าอีกฝ่ายเป็นคนคุ้นหน้าบรินคนเก็บสมุนไพรที่อยากแย่งผงยาสลบของข้าเลิกคิ้วเอียนนึกถึงละครที่ตัวเองกับอาจารย์แสดงต่อหน้าผู้คนเมื่อคืนก่อน ในที่เกิดเหตุไฟไหม้นั้นมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งสังเกตเห็นว่าในถุงของเขามีผงยาสลบล้ำค่าจำนวนมากจึงคิดจะแย่งชิงแต่ถูกผู้เฒ่าภูเดขัดขวางและดุด่าได้แต่หลบหนีไปอย่างหมดท่า คนที่เดินวนเวียนอยู่นอกหน้าต่างคือบรินคนเก็บสมุนไพรคนนั้น ตอนนี้เขาแซงทำเป็นเดินผ่านแต่แอบสังเกตสภาพบ้านของเอียนเป็นระยะสายตาจับจ้องที่หน้าต่างและประตูตลอดปากยังพึมพำไม่รู้ว่าบ่นอะไร ดูเหมือนถูกจับตาดูแล้ว ส่ายหน้าเบาๆเอียนเข้าใจ ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นร้านยาในท่าแฮร์ริสันรับซื้อยาธรรมชาติที่ใช้เป็นยาสลบไร้ความเจ็บปวดนี้ในราคาสูงตลอด หน่วยพิทักษ์ก็ต้องการวัสดุที่ใช้จับสัตว์ล่ามูลค่าสูงหรือแม้แต่สัตว์อสูรโดยไม่ทำอันตราย ดาบไม่มีตาการฆ่าสัตว์อสูรย่อมรับประกันความสมบูรณ์ของร่างไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นรอยลูกธนูรอยดาบหรือกับดักขนเฟอร์คุณภาพดีเนื้อและกระดูกของสัตว์อสูรต้องเสียหาย ขายราคาสูงสุดไม่ได้ แต่ถ้ามีผงยาสลบสามารถจับเป็นนั่นก็เป็นอีกเรื่องขนเฟอร์และอวัยวะภายในที่สมบูรณ์ก็เป็นอีกราคา วัสดุขนเฟอร์และผลิตภัณฑ์แปรรูปพืชยกระดับแปลกๆเป็นหัวใจของการค้าระหว่างผู้อพยพจักรวรรดิกับชนพื้นเมืองเรดวูด แค่มีก็ไม่ต้องกังวลว่าจะขายไม่ออก จับตาดูแบบห่วยแตกจริงๆ ใครจะทำเรื่องแบบนี้กลางวันแสกๆ เขาไม่มีงานทำหรือไง หรือว่าไม่ได้แอบดูผงยาสลบแต่มีจุดประสงค์อื่น บ่นเบาๆหนึ่งประโยคเห็นคนพลุกพล่านรอบๆเอียนก็เปิดหน้าต่างทันที เขาหายใจลึกแล้วตะโกนเรียกชายที่ยังเดินผ่านอยู่นอกหน้าต่าง บรินทำไมเจ้าถึงเดินวนเวียนหน้าบ้านข้าอยู่ได้ จบบท หากผู้ฟังท่านใดพบคำที่อ่านผิด อ่านแปลกๆ สามารถคอมเมนต์ให้แก้ไขได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียอรรถรสของผู้ฟังทุกท่าน